ปฏิภาพี่พาน้องครับมื้อนี้มากินลาบเป็ดลาบเป็ดได้อพี่น้องมื้อนี้ลาบเป็ดตัวใหญ่ครับเป่งเป่งครับพี่น้องเป็ดปักกิ่งครับพี่น้องสามโลกว่าครับพี่น้องแปดสี่โลครับพี่น้องมื้อนี้ความลูกโดดครับ สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุภาครับผมมื้อนี้เช้านี้ครับพาพี่พาน้องครับเนี่ยเอิ้นยาอายสู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้ปฏิภาพี่พาน้องครับมื้อนี้มากินลาบเป็ดลาบเป็ดได้อพี่น้องมื้อนี้ลาบเป็ดตัวใหญ่ครับเป่งเป่งครับพี่น้องเป็ดปักกิ่งครับพี่น้องสามโลกว่าครับพี่น้องแปดสี่โลครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องบ่าวปุ้ยซอยเอาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยซอยเอาครับบ่ได้ฟักครับพี่น้องกะว่าซอยคุยครับใหญ่ๆหย่ำจั่วจั่วจั่วคือสิแซ่บครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะจะได้มาแซ่บกันครับมื้อนี้ลาบเป็ดลาบเป็ดครับพี่น้องมื้อนี้เป็ดปักกิ่งตัวใหญ่ขาวๆครับ มามาสิปรุงได้พี่น้องบ้านนี่ อันเครื่องในปลาปุ๋ยใส่เด้อครับมีไตครับตับครับพี่น้อง นี่ผงครับ ใส่ไว้เลยเพราะว่าบ่ใส่บ่ได้ครับเพราะว่าผู้ซอย สิกินหมด <laughs> อ่ะข้าวคั่วครับข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว ได้ละซอยเข้าพี่น้องเลย นี่ ข้าวคั่วครับแม่มาซีนเป็นผู้ตำเด้อพี่น้องเลยคั่วเองเฮ็ดเองครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะนี่ข้าวคั่ว นี่น้ำปลา โอ้ยเป็ดมันคักเลยพี่น้องเลย ปลา ปลาแดกใส่จักหน่อยครับ ผู้มักจังใส่เด้อผู้มักจะใส่เด้อพี่น้องเลย อ่าสอนตู้หรือสอนเก้าอี้ก็ลงไปครับพี่น้องมานี่ พริกผงครับมานี่ พริกผงครับ ลาบเป็ดเด้อแฟนครับสุหมองสุบอนครับมื้อนี้ กินกับบ่าวปุ้ยเด้อพี่น้องหาปลาเขาลงกินน้ำกันลาบเป็ด อ่า ถึงในใส่เรียบร้อยครับ นี่ครับ ต้นหอมหรือว่าลูกโดดครับ บัวลงไป อ่ามานี่ อันนี้บักนาวเด้อพี่น้องเด้อ จวกโอ้ยฟูมันต่ำอ่ะ ดังดีแต่ว่าบ่อยแล้วเนาะกินมาบินวีวีมา บักนาวครับบักนาว จวกลงไป จะใส่หลายเด้อพี่น้องมันสิสม เบ้ย คักเลยเนาะ อ่ะคนพี่น้อง ขออนุญาตคนข้าวเดียวได้อพี่น้องเอ้ย อ่าหอมแล้วพี่น้องหอมห่วยๆครับ ซิมครับพี่น้องซิมมาเนี่ย โอ้ไตไหม แซ่บพี่น้องแซ่บ มามา ขออนุญาตที่เขาเดียวได้พี่น้อง มาเด้อครับบานี่ กวนนะ อุ้ยแขนโจโก้เลยพี่น้องถือข้าวคั่วหัวหอมเข้าไปครับ อ่าพี่น้อง อืมเอาไว้จักหน่อยครับว่ากินหมดแล้วยังเอาตาขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นเยียนกินครับ แจกพี่แจกน้องกินไว้น้ำครับพี่น้องกินบ่หมด มาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับฉันโจโก้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตักออกหมดครับพี่น้อง แต่กินนะรุ่นน้ำครับหากินบ่หมดมันสิเป็นเยียนกินครับพี่น้อง บ่แม่นเยียนดอกแต่กินบ่หมดไปว่าเลยติ หาจำเขาครับเล็กๆน้อยๆพี่น้อง ลืมบ่ได้ครับ ปฏิว่าผู้ลางคนเบาปุ๋ยคือจำยังดูแท้ยามมื้อเช้าปฏิว่า ความพักเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ฮะ ลาบเป็ดครับมื้อนี้แฟนคลับสุหมองสุบอนมาเด้อ กินลาบเป็ดกับบ่าวปุ้ยครับมื้อนี้เป็ดปักกิ่งตัวใหญ่เป่งๆครับ มาแชนโจโก้ครับทั้งพี่น้ำซุปเด้อพี่น้องทั้งพี่ อื้อหือ ผักครับผักผัก ผักตูมฝรั่งพี่น้อง ผักกระโดดน้ำครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ แข็งครับ อืม สดน้ำเนาะ น้ำซุปผักเพียง ต้มใส่ใบมะขามมาหน่อย สมชีให้มอย ความลูกโดดครับ แซ่บมากพี่น้องเลย ใบมะกอก โอ้ยมาปุ๋ยซอยเอาด้วยพี่น้อง ซอยแล้วมาตำครับ อืม ใส่มีดบ่เขาว่าพี่น้อง แล้วกอครับ โอ้ หมอนข้อพี่น้องเอ้ย สม โอ้แซ่บพี่น้องมันเดียวเป็ด สามโลกว่าพี่น้องเป็ดตัวนึง <coughs> ขี่รถไกลทางมามันก็เจ้าหากันว่านเขาครับพี่น้อง หอมลาบเป็ดห้วย มาเด้อว่าผู้หญิงเขาไป เอาเลยครับ แต่อย่าอายเป็นพี่น้องเลย คือกินแล้วคืออยากเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย น้องเถาะ หอดเฮียนน้องเถาะสนอง ผักเมกครับ ตุ่มใบมะขามอ่อนพี่น้อง มาเด้อแฟนครับสู่หมอกสุบอนครับมื้อนี้ลาบเป็ดครับมื้อนี้ โอ้ขนาดพี่น้องเลย <coughs> ตากผักครับ โอ้ ที่ลูกโดดพี่น้องเฮ็ดแต่เฮ็ดแต่ อืม โอ้ ขนาดพี่น้องเลย <coughs> ลาบเป็ด โอ้ โอ้แซ่บอีหลีพี่น้องเป็ดมัน ยอดกรอบพี่น้อง <coughs> เป็นไง อืม ผู้เห็นมาแสวบอลเขาโลพี่น้องนะ วางอย่างของคือว่า รอซีนดอกพี่น้องได้บักหลาย โอ้สงสัยญาติเมียอะไรพี่น้อง มีดว่าเขา มันพี่น้อง แซ่บ <coughs> คืนฝนตกพี่น้องบรรยากาศดีครับ ขออนุญาตเอาแตงซอยด้วยพี่น้อง มันยังบ่ไหลหนี มันธรรมชาติพี่น้องครับ แซ่บครับแซ่บ โอ้ นี่แต่นี่แต่พี่น้อง <coughs> ถือลูกดวงเข้าไป เนี่ยสัตว์ออก สักเม็ดกับโคนเนี่ยพี่น้อง โอ้แซ่บครับอันนั้นก็ขอขอบคุณขอบคุณด้วยครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับมื้อนี้ลาบเป็ดลาบเป็ดครับพี่น้องมื้อนี้ แซ่บอีหลีพี่น้องมันค่าขนาดเลย ลองมึงเด้อพี่น้องเอ้ย ขี่รถไกลมาเห็นกระเจ้าหากันว่านเขาพี่น้องหอมลาบเป็ดห้วยห้วยวะอดบ่ได้พี่น้องเว้ย หอนเฮียนจัดเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับบ่าวปุ้ยจุผักสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องบ่าวปุ้ย ครับขอบคุณสวัสดีครับ จิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย